สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำแท่นวางแทงน้ำนะครับ แบบประหยัดและรวดเร็วนะครับ ไม่เสียเวลามากนะ ไม่ต้องมาเทคาน ไม่ต้องมาก่อแล้วก็มาเทนะ ก็จะทำการ ใช้ วงนะครับ อันนี้ก็คือผมทำเสร็จหมดแล้วนะก็คือมาถ่ายดูว่า มาแนะนำนะเทควิธีประหยัด เวลานะแล้วก็แข็งแรง คือนำวงบ่อวงนะ บ่อวงถังนี้พันพันลิตร พันลิตรเนี่ยก็มีขนาดฐานอยู่ที่หนึ่งเมตรเนี่ยหนึ่งเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งเมตรอ่าผมก็นำวงเมตรยี่สิบนะมาวาง อ่าตอนตอนวางขั้นตอนการวางนะครับ ก็คือปรับพื้นที่ให้ได้ระดับก่อนนะครับ แล้วทำการขุดลงไปประมาณสิบเซนถึงสิบห้าเซนนะ เพื่อฝังวงลงไปเนี่ย แล้วก็ทำการปูน ปูนอ่า ลงพื้นไปก่อนรอบหนึ่งนะบางๆไม่ต้องหนาก็ได้นะครับ แล้วก็นำทรายลงมาอัด อัดเข้าไปนะ แล้วก็ ชั้นบนก็จะทำการเจาะนะตรงขอบ ตรงขอบลงไปประมาณห้าเซนนะ ห้าเซนผมจะเจาะ ใส่ใส่เหล็กสองหุ่นนะ อ่าใส่เป็น คือ เป็นรูปลักษณะเหมือน ดอกจัน ก็คือใส่ ใส่ใส่สามเส้น แต่มันจะตัดกันเป็นดอกจันหรือประมาณดาวห้าแฉก หกแฉกก็จะตีเป็นหกแฉก เพราะว่าผมจะใส่สามเส้นมันจะตัดกันเป็นกากบาทหนึ่งแล้วก็ขวาง ลงมาหนึ่ง ครับ ก็ อัดทรายลงไปแล้วก็จะเหลือข้างบนไว้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ใส่เหล็กร้อยนะให้เกาะอยู่ขอบวงด้วยนะครับ เหล็กต้องอยู่ในเกาะอยู่กับขอบด้วยนะ แล้วก็ทำการเททับ เททับหน้านะครับประมาณสิบห้าเซนนะผมเทไว้สิบห้าเซนนะจริงๆสิบเซนก็ไหวนะครับ แต่ผมเทไว้สิบห้าเลยนะ ครับ แล้วก็ทำการปาด ปั่นหน้าปูนให้เรียบนะตอนแห้งหลังจากแห้งแล้วก็ ผมทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ทำการยกแท้งขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ลักษณะก็จะได้แบบนี้ ก็ประหยัด เวลานะครับ อันนี้ผมใช้เวลาทำหนึ่งวันนะ ทิ้งไว้ ข้ามคืนนะ อีกวันหนึ่งตอนเที่ยงผมก็นำแท้งขึ้นมายกต่อระบบประปา กลับเข้าที่เดิมนะครับ ตอนแรกแท้งตัวนี้อยู่ตรงโน้นนะตรงโน้นทำเป็นห้องน้ำนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูการทำห้องน้ำ ด้วยโครงเหล็กและแผ่นบีว่านะฮะแล้วก็หลังคาเมทัลชีท ฉีด พี ยู โฟมนะครับ ครับก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับสำหรับ เทคนิคการทำแท่นวางนะก็ไม่ต้องกลัวทรุดกลัวแตกนะ ถ้าเรามาก่ออิฐ ก็อิฐทำฐานก็จะต้อง ทำคานคอดินนะไม่งั้นมันสุด หรือ ตัวอิฐที่เราก่อมันจะแตกจะสุดเนี่ยมันต้องทำคานคานคอดินรองก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ต้อง เอาวงลงได้เลยนะครับปรับพื้นวงลง เอาทรายลงแล้วก็ ใส่เหล็กแล้วก็เททับหน้า ก็เสร็จ ง่ายๆนะประหยัดเวลาภายในหนึ่งวันเสร็จนะครับ กับต้นทุนที่ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ครับก็ประมาณนี้ ครับขอบคุณ